ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โรงครัววัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ฉันของแม่ชีแม่ขาวนะครับ นี่ ผู้นั่งพื้นไม่สะดวกนะครับ ก็จะมานั่งโต๊ะตรงนี้นะครับ นี่ งานปฏิบัติธรรมนะครับ เริ่มวันนี้นะครับ นี่ ประมาณ 18 นาฬิกาตรงนะครับ ก็จะมีพิธีเปิดนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมที่มาทำภัตตาหารถวายพระนะครับ ได้ยินเสียงจอแจจอแจในเสียงแม่ครัวนะครับ แผนกของหวานนะครับ แผนกของหวานนะครับ นี่แผนกจัดถ้วยจัดจานนะครับ มีโยมผู้ชายด้วยนะครับ มาอยู่แผนกของหวานนะครับ นี่ ได้แตงโมนะครับนี่ แตงโมและก็ส้มนะครับ มันกะเพรา มันตะเภาเนาะนี่เนาะ คัดแต่คนหน้าหวานนะครับนี่ <laughs> มีเทพบุตรองค์หนึ่งนะครับ มาอยู่ด้วยนะครับ นี่ให้กำลังใจนะครับ เด้อนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมทำภัตตาหารนะครับ วันนี้รู้สึกเบาบางเหลือเกินนะครับ แม่ครัวนะครับนี่ แม่ครัวหนุ่มนะครับนี่ ถ่ายภาพแม่ครัวหนุ่มบ้านปฏิรูปนะครับนี่ กำลังเฮ็ดหยังล่ะนี่ เจาะไส้ เจาะไส้แตงกวานะครับนี่ แล้วอะไรยัดละบาดนี้ ใส่หมูนะครับนี่ เมนูเด็ดของบ้านปฏิรูปนะครับ เด็ดทุกอย่างนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นภัตตาหารเช้านะครับนี่ ภัตตาหารเพลจะสิเฮ็ดทีหลังบ่
เดี๋ยวก็ทำต่อไปเลยค่ะ
ได้ทำต่อเลยนะครับนี่ มาแต่เวลาเท่าใด แต่ตี 3 พุ้นบ่นี่ ตี 2 ตี 3 ตี 4 นะครับ นี่เสร็จจากสวนยางมาก็มาทำที่นี่นะครับ นี่เดานะครับ <laughs> นะครับ ความอร่อยก็จะตามน้ำหนักของผู้ทำนะครับ <laughs> เฮ็ดหยัง เฮ็ดแจ่วบ่นี่ ทำแจ่วนะครับ แจ่วร้อนนะครับนี่
อันนี้แจ่วฮ้อนค่ะ
<laughs> เพราะว่าเอาใส่ไฟเนาะ
แม่นค่ะ
แจ่วร้อนนะครับ แต่เวลาไปทานจริงๆ มันไม่ร้อนนะครับนี่ ชิมดูแล้วนะครับ ดูสีหน้าของคนชิมนะครับ สงสัยจะต้องใส่เกลือเพิ่มนะครับนี่
เน้นนัวค่ะ
เน้นนัวบ่
แซ่บๆ ได้
<laughs> นะครับ เพิ่มน้ำปลาร้าอีกสองกระปุกนะครับนี่ ปลาร้าต้มนะครับนี่
อนามัยมาก่อน
นี่นะครับนี่ โอ้ย พอบ่เนาะ นิดเดียวหนึ่งเนาะ กำลังจะมาทะเลาะกับโยมแล้วนะครับ ขนาดไม่ทำครัวนะครับนี่ แม่ครัวฝีมือเอกนะครับ อร่อยทุกอย่างนะครับ ยิ่งหิวมากๆ ยิ่งอร่อยนะครับนี่ <laughs> นะครับ ชิมสอง ชิมหนึ่งไม่พอต้องชิมสองนะครับนี่ นึ่งปลานะครับนี่ นึ่งปลานะครับ เฮ็ดน้ำพริกจิ้มปลานี่บ่นี่เนาะ
นึ่งปลาค่ะ
นี่นะครับ นึ่งปลา นึ่งปลา นึ่งผักนะครับ
เจริญอาหาร
<laughs> นะครับ ความอร่อยก็จะตามน้ำหนักของคนทำนะครับนี่ มีเทพบุตรองค์หนึ่งนะครับ นี่มายืนดูอยู่นี่นะครับ นี่ให้กำลังใจนะครับนี่ เฮ็ดสวนยางอยู่บ่โยมพ่อ
เฮ็ดอยู่ครับ
จักไร่
บ่หลายดอกครับ 10 กว่าไร่นี่
10 กว่าไร่นี่ใช้เวลาดนอยู่บ่กรีด
ก็แบ่งครึ่งครับ
แบ่งครึ่ง
สองมื้อ
สองมื้อติ มื้อละจักชั่วโมงนี่กรีดยางนี่
ประมาณ 500 ต้นนี่ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
โอ้ 2-3 ชั่วโมง ถ้าสิทั่วสวนนี่มันก็ได้ไปพักก่อนอยู่บ่นี่
ก็พักละครับช่วงนี้
อ๋อ นี่นะครับ อาเสี่ยสวนยางนะครับนี่
โอ้โห
เศรษฐีสวนยางนะครับ
อย่าเฮ็ดเขาครับ มันทุกข์ สวนยางมันลำบาก
เอา อันมีแนวใดสิง่ายแน่ เขาบ่มาบวชนำกัน <laughs> นะครับ มีงานบวชอย่างเดียวนะครับ กว่าจะได้ฉันนะครับ <laughs> ไปวางไว้แล้วก็รอประเคนนะครับ ประเคนแล้วก็รอให้พรนะครับ กว่าจะได้ให้พรนี่ผ่านไป 2 ชั่วโมงนะครับ กล่าวอนุโมทนาพูดธรรมะด้วยนะครับ โอ้ย เด้อนะครับ ฉันยากนะครับ พระ กว่าจะขลังนะครับนี่ <laughs> แต่แม่ครัวนี่เต็มที่เลย ไส้มันเอาไปใส่ละไส้มันบาดนี้ เอาไป <laughs> เห็นแต่ข้าวเป็นโยมนี่ ไส้มันอ่อนนี่มันกินง่ายมัน เด้อนะครับนี่ หมูยัดไส้นะครับ นะครับ แม่ครัวนะครับ แต่เมื่อวานนี้ไม่หน้าตาแบบนี้นะครับ เมื่อวานมาถ่ายภาพอยู่นะครับ นี่สงสัยสลับมานะครับ
ทีมนั้นเขาเจ้าไปตรวจเลือดก็เลยบ่ได้มา
เอา
ทีมของเมื่อวานเขาเจ้า อสม. อสม. 24 คนเขาเจ้าสิไปตรวจเลือด
ไปตรวจเลือด
ค่ะ หมอนัด
หมอนัดไปตรวจเลือด 24 คน ได้เหลือแต่ส่ำนี้แหละติ
อันนี้ทีมใหม่ฝนมา
ครับ แม่ครัวใหม่ แม่ครัวใหม่นะครับนี่ มีคนเรียกแล้วนะครับนี่ จัดการปลาให้หน่อยนะครับนี่ กว่าจะได้อยู่ได้ฉันนะครับ เลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับนี่ เมื่อวานนี้พระอาจารย์พระครูท่านนับจำนวนนะครับ 60 รูปคนนะครับ เท่ากับอายุของท่านนะครับนี่ คิดว่าวันนี้คงจะมีครูบาอาจารย์ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ นะครับนี่ เด้อนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจำนวนมากเท่าไหร่นะครับ คงจะไม่ถึง 200 นะครับ คิดว่านะครับ คงจะประมาณอย่างมากก็ 100 กว่าๆ นะครับ ทั้งญาติทั้งโยม ที่นับเมื่อวานนี้เฉพาะแม่ชีแม่ขาวกับพระนะครับ รวมแล้ว 60 รูปคนนะครับนี่ นู่นนะครับ แม่ชีแม่ขาวสงสัยจะมาช่วยงานครัวนะครับ ติดผ้าเอี้ยมนะครับนี่ แผนกเชือดปลานะครับ อยู่นู่นนะครับนี่ ปลาตายนะครับ <laughs> ไปซื้อแต่ปลาตายมานะครับ แล้วก็มาชำแหละนะครับ
ปลาไม่ตายกินไม่ได้
ปลาไม่ <laughs> โอ้ สมัยเป็นโยมนี่กุ้งเต้นพุ้นเด้อวะ ยังไปจ่มอยู่ มันบ่เต้น มันบ่สด <laughs> นะครับ เป็นตาย้านคัก คันว่าก้อยปลามดแดงยังไต่อ้อมถ้วยอยู่ <laughs> เอาทั้งไข่ทั้งแม่ทั้ง โอ้ เด้อนะครับ ความโหดนี่ไม่น่าธรรมดานะครับ ลางโตมันยังดึงไข่มันหนีจากถ้วย ก้อยไข่มดแดงยัง แม่มันยังมาดึงเอาไข่มันไป <laughs> มันสิไปใส่น้ำกินอยู่ โอ้ยนะครับ คงจะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ คนทำแบบนี้นะครับ <laughs> กินทั้งแม่กินทั้งลูกนะครับ กินให้เกลี้ยงนะครับเนี่ย <laughs> แม่ครัวนะครับเนี่ย มาจังซี่จนแล้วงานบ่นี่แหม จนแล้วงานปฏิบัติธรรมบ่นี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ อย่าลืมซื้อตัวมันออกเด้อ